สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัย อำไพพิศ ชั้น ม.ห้าทับหก เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันจะนำเสนองานที่ได้รับมอบหมายในหัวข้อเรื่องนักบุญคนสำคัญค่ะ นักบุญมีความหมายกว้างๆ และในการพูดถึงนักบุญในศาสนาต่างๆ โดยรวมแล้ว หมายถึงบุคคลในศาสนาต่างๆ ที่มีผู้ประกอบคุณงามความดี เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นพิเศษในศาสนานั้นๆ สำหรับคริสตศาสนาทางคาทอลิก นักบุญเนี่ยจะหมายถึงผู้ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ร่วมกับพระผู้เป็นเจ้า การเป็นนักบุญมีอยู่สี่ขั้นตอน หนึ่ง ผู้รับใช้พระเป็นเจ้าก็คือคนที่ถูกนำเสนอชื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในการเป็นนักบุญ เมื่อถูกคัดเลือกให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้ว ก็จะได้รับการเรียกว่าผู้รับใช้พระผู้เป็นเจ้า อันที่สอง ผู้น่าเคารพคือเป็นขั้นตอนที่สอง บุคคลนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี โดยคณะกรรมการเนี่ยก็จะเสนอพระสันตะปาปาให้ประกาศคุณงามความดีของบุคคลนั้น ทำให้บุคคลนั้นเนี่ยเป็นผู้น่าเคารพ สาม บุญราศีก็คือเป็นขั้นตอนที่เริ่มมีความศักดิ์สิทธิ์เข้ามาพิจารณาด้วย โดยมีการยืนยันว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีจริยวัตรที่ดีโดยได้รับพรจากพระเจ้า ซึ่งสัญญาของการรับพรจากพระเจ้าก็จะมีการที่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น หรือว่าเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้น เมื่อเป็นที่ประจักษ์แก่พระสันตะปาปาแล้วก็จะถือว่าคนผู้นั้นเนี่ยมีสถานะเป็นบุญราศีแล้ว คือการได้รับพรจากพระเจ้า มีกระบวนการเรียกว่าการประกาศการรับรู้ทางศาสนาจักรให้รู้ว่าบุคคลนี้เนี่ยได้เข้าสู่สวรรค์แล้ว สี่ นักบุญก็คือเมื่อมีการพิจารณาเหตุการณ์อัศจรรย์ถึงสองครั้งก็จะถือว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทางศาสนาจักรเนี่ยก็จะได้ประกาศสถานะนักบุญให้กับบุคคลนั้นด้วย ตัวอย่างนักบุญคนสำคัญที่หามานะคะ มีอยู่หกคนด้วยกันค่ะ นักบุญเปโตรเป็นนักบุญคนแรก ได้เห็นการคืนพระชนม์ของพระเยซู เอ่อ เป็นคนแรกที่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเปิดคริสตจักรไปสู่คนต่างชาติ มีการเสียสละแทนพระเยซู แล้วก็เป็นผู้นำบรรดาคริสตจักร นักบุญเตปาเตียน ก็คือเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาแก่บรรดาถือพระเท็จ แล้วก็รักษาเด็กหญิงที่หูหนวกตาบอดคนหนึ่งให้หายกลับเป็นปกติได้ สาม นักบุญยอห์นปอลที่สอง ทรงมีความสามารถพิเศษในเรื่องการกีฬา บทกวี แล้วก็การแสดง โดยพระสันตะปาปาเปาโลที่หกเนี่ยได้แต่งตั้งให้เป็น อัครสังฆราชที่คาโค แล้วก็มีการแต่งตั้งให้เป็นพระอาคาร์ดินัล แล้วก็มีการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังคุกคามยุโรป แล้วก็มีการได้รับเกียรติไปเทศน์ให้กับพระสันตะปาปาในช่วงเทศกาลมหาพรตด้วย สี่ นักบุญเทเรซาแห่งกุมารเยซู ก็คือมีการบวชตั้งแต่ยังเยาว์ เมื่ออายุ สิบสาม ได้รับอนุญาตจากพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสาม ให้เข้าอารามคาเนลที่ลิซิเออร์ แล้วก็มีการแต่งตั้งให้เธอเป็นองค์อุปถัมภ์สำหรับ ศาสนาจักรสากล ห้า นักบุญเปโตรคาแวร์ ทรงโปรดศีลล้างบาปให้กับทาสชาวแอฟริกันราวถึง สามแสน คน และประเทศโคลอมเบียประกาศให้วันที่ เก้า กันยายน เป็นวันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อเป็นเกียรติให้กับนักบุญเปโตรคาแวร์ หก นักบุญเกรโกรีที่หนึ่งทรงได้รับการขนานนามว่าเป็นชาวโรมันคนสุดท้าย ทรงทำสนธิสัญญากับประเทศเยอรมนี ฝรั่งเศส แอฟริกัน และอาณาจักรไบแซนไทน์ ทรงส่งคณะธรรมทูตไปที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็มีการจัดวางระเบียบใหม่เกี่ยวกับพิธีกรรมโรมัน พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในสี่นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ และทรงเป็นพระสันตะปาปาที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งในช่วงต้น สมัยกลาง อนุญาตจบการนำเสนอเรื่องนักบุญคนสำคัญเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ